โดยสบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับช่องสาวลาวบ้านนาเนาะโดยมื้อนี้ก็จะมาอ่าเว้าเรื่องเนาะก็จะมาเว้าเรื่องประสบการณ์เนาะที่ตัวเองเนาะอ่าได้ไปเที่ยวไทยเนาะครั้งแรกเนาะโดยจะไปเที่ยวไทยเนาะเราต้องอ่าเฮ็ดแนวใดถึงจะได้ไปเนาะเราต้องเฮ็ดแนวใดเนาะแน่นอนว่าทุกคนเนาะอ่าได้ไปต่างประเทศครั้งแรกมันต้องมีความแบบว่าตื่นเต้นแบบว่าตื่นเต้นหั้นนะแบบว่ามีความตื่นเต้นแบบว่าอู้แฮงหั้นนะเนาะอ่าสำหรับสาวลาวเองเนาะก็มีความตื่นเต้นหลายเนาะที่ได้ไปไทยครั้งแรกแล้วก็ผ่านมาหั้นนะเนาะเราบ่เคยได้ไปเนาะเราก็มีความคิดเนาะความใฝ่ฝันเนาะอยากไปเด้อยากไปเที่ยวเด้เนาะประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะเพิ่นมีทะเลเด้เนาะบ้านเราหั้นบ่มีชายแดนติดกับทะเลเนาะบ้านเราน่ะเนาะแต่ว่าเราหั้นก็เลยว่ามีความแบบสนใจอยากจะไปเที่ยวเนาะเพราะว่าเราจะเห็นอยู่ในโทรทัศน์เนาะเนาะเราจะเบิ่งในละครหรือว่าเบิ่งในรายการบันเทิงอิหยังต่างๆข่าวสารเนาะเราจะเบิ่งในอ่าโทรทัศน์เนาะเราอ่าจะเห็นบ้านเพิ่นน่ะเนาะแต่ว่ายังบ่ได้เห็นอ่าแบบว่าอ่าแบบไปแบบด้วยตัวเองเทื่อนะเนาะมันก็มีความคิดอยู่ในใจว่าโอ้สิเป็นแนวนั้นแนวนี้เนาะแล้วอยากไปเที่ยวเด้สิเป็นแนวใดเนาะอิหยังนะเนาะสิถูกเขาเจ้าต้มเขาเจ้าตั๋วบ่หรือว่าสิเป็นแนวใดเนาะคิดไปหลายอันหลายแนวหั้นแหละเนาะ <laughs> เนาะเอ่อหลายอย่างเนาะเพราะว่าเราก็เบิ่งในโทรทัศน์มันจะมีข่าวนั้นข่าวนี้หลายหั้นนะมันเฮ็ดให้เรามันก็เฮ็ดให้เรามีความย้านกลัวแด่เนาะแต่ว่าก็อยากไปเที่ยวแหน่ก็น่าจะบ่เป็นหยังเนาะบ้านเมืองก็มีการป้องกันอิหยังต่างๆเนาะป้องกันความสงบมันมีอยู่แล้วเนาะตัวนี้เนาะหั้นนะเนาะครั้งแรกที่ได้ไปเนาะก็ดีใจหลายแบบว่าตื่นเต้นเนาะครั้งแรกที่ไปของสาวลาวแล้วแม่นว่าเมื่อก่อนเนาะสาวลาวได้เฮ็ดเวียกอยู่บริษัทแห่งหนึ่งเนาะได้เฮ็ดเวียกอยู่บริษัทแห่งหนึ่งเนาะซึ่งว่าหนึ่งปีเนาะหนึ่งปีเพิ่นจะพาไปเที่ยวไทยเนาะเที่ยวประเทศไทยหนึ่งครั้งเนาะไปนำกันหลายๆคนเลยเนาะเป็นพนักงานเนาะโดยอ่าก่อนที่เราจะไปไทยเดะเราต้องได้เฮ็ดแนวใดแด่เนาะมีเอกสารอ่าหนังสือเฮ็ดอิหยังบ่เนาะแน่นอนว่าต้องมีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราจะเข้าประเทศเพิ่นเนาะหรือว่าเราออกจากประเทศเนาะตัวนี้เนาะมันก็ต้องมีเนาะการไปเฮ็ดหนังสือผ่านแดนนั่นเองเนาะนี่ก็คือนี่เนาะพาสปอร์ตเนาะโดยการที่เราจะไปอ่าประเทศไทยเนาะเราก็ต้องมีพาสปอร์ตเนาะก่อนเราจะไปบ้านเพิ่นเนาะถ้าอยู่ไทยจะมาเที่ยวลาวก็ต้องมีพาสปอร์ตคือกันเนาะแต่สีมันก็น่าจะมันบ่คือกันเนาะของไทยมันจะเป็นสี อ่า อีกสีหนึ่งเนาะ โดยอันนี้มันสีพาสปอร์ตอยู่ลาวเฮาเด้อเนาะตัวนี้เนาะ อันนี้มัน อืม ใช้ได้สิบปีเนาะ เมื่อก่อนสาวลาวเฮ็ดโตอีกเล่มหนึ่งหั้นแม่นใช้ได้ห้าปีเนาะ มันหมดละต่อใหม่เนาะ ก่อนเราที่จะไปบ้านเพิ่นเราต้องได้มีการเฮ็ดพาสปอร์ตก่อนเนาะ จึงไปได้เนาะ ถ้าว่าเราจะไปเที่ยวหลายๆวันเนาะ ถ้าว่าเราจะไปเที่ยวหลายๆมื้อเนาะ และไปได้ไกลเนาะ แม่นต้องเฮ็ดพาสปอร์ตนี้เนาะ อืม อืม พาสปอร์ตเนาะ อืม พาสปอร์ตเนาะ แต่ว่าถ้าว่าเราจะไปหนองคายเนาะ ไปเที่ยวหนองคายอุดรเนาะ เราเฮ็ด อ่า หนังสือผ่านแดนก็ได้เนาะ ตัวนั้นน่ะเนาะ เป็นปีหนึ่งเนาะ ตอนนั้นสาวลาวเฮ็ดแม่นปีละเท่าใดเนาะ เสียแสนหนึ่งหรือว่าแสนปลายนี่แหละเนาะ แสนหนึ่งหรือว่าแสนกว่ากีบนี่แหละเนาะ มันก็ใช้ได้หนึ่งปีตัวนั้นน่ะเนาะ เราต้องแบบเราจะไปหนองคาย ไปอุดร ขอนแก่นเนาะ ตัวนี้นะสะดวกสบายเพราะว่าเราไปกลับเนาะ บ่ได้ไปนอนอิหยังหั้นนะ แต่ว่ามันอยู่ได้สามวันเนาะ มัน อ่า สามวันอยู่เราไปเนาะ เราต้องออกมาเนาะ สามวันเนาะ แต่ว่าพาสปอร์ตนี่เด้เนาะ พาสปอร์ตนี่สามารถจะอยู่ได้ ยี่สิบแปดมื้อเนาะ ยี่สิบแปดวันนั่นเองเนาะ เมื่อก่อนแม่นสามสิบเนาะ แต่ว่าเราก็ต้อง อ่า มานะ มา มาให้มันทันเวลาให้มันก่อนหนึ่งมื้อซะเนาะ เผื่อไว้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นย่อเป็นยี่สิบแปดเนาะ เมื่อก่อนแม่นเดือนหนึ่งเต็มๆเด้เนาะ ตัวละ หลานมาระยะหลังนี่มัน อ่า วัง สองสาม ปีที่ว่าไปนี่แม่นเพิ่น อ่า ให้อยู่ยี่สิบแปดวันเนาะ แล้วเราต้องมาเพิ่นจะเฮ็ด เราจะไปเขียนก่อนเนาะ เขียนแล้วเราก็เพิ่นจะเขียนกำหนดให้เราเลยว่าเรา อ่า จะต้องเข้ามาเนาะ กลับประเทศมาในมื้อใดเนาะ โดยการเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ เมื่อก่อนแม่นเราจะเฮ็ดหนังสือเนาะ ไปซื้อฟอร์มมาเนาะ ไปซื้อแบบฟอร์มแล้วเราก็มาเขียนเนาะ ไปเซ็นจำกาในบ้านเนาะต่างๆเนาะ อ่า อยู่บ้านแล้วเราจะไปอยู่เมืองอีกเนาะ แล้วเราจึงไปหากระทรวงการต่างประเทศเนาะ แต่ว่ามาระยะใหม่เนาะ เพิ่นจะมี อ่า แบบฟอร์มตัวนี้ให้เลยเด้เนาะ แบบฟอร์มตัวนี้เนาะ อืม แบบฟอร์มตัวนี้เนาะ ให้เราเลยเนาะ จะ อ่า เป็นคำร้องเนาะ อ่า ขอหนังสือผ่านแดนเนาะ อ่า หัวใหม่เนาะ ที่ว่าเฮ็ดใหม่นะเนาะ หรือว่าจะเป็นคำร้องขอเปลี่ยนหนังสือผ่านแดนในกรณีที่ว่าเนาะ หนังสือผ่านแดนของเราหั้นนะไปหลายเนาะ ไปหลายคือสาวลาวนี่แหละไปหลายเนาะ มันละบ่มีหม่อนสิ บ่มีบ่อนจะจ้ำแล้วหั้นนะเนาะ นี่สมมุติว่าไปหลายแล้วเต็มหมดประมาณนี้นะเนาะ เต็มหมดเนาะ บ่มีหม้อง บ่มีบ่อนว่างเลยเนาะ บ่อนใดก็เต็มหมดแล้ว บ่มีอันหน้าใดว่าง เราก็ต้องได้ไปเปลี่ยนหั้นนะเนาะ นี่ อืม ไปเปลี่ยนเล่มใหม่เนาะ ก็มีคำร้องตัวนี้เด้ อืม คำฮ้องตัวนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวนี้แม่นเราจะมีคำฮ้องอันนี้แล้วเราจะ อ่า ติดรูปเนาะ สี่คูณหก แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิดสัญชาติเนาะ ที่อยู่ปัจจุบัน ปัจจุบันเนาะ เออ ที่อยู่ปัจจุบันเนาะ สำมะโนครัวเลขที่ ชื่อพ่อแม่หยังต่างๆเราเนาะ ถือว่าเป็นข้อมูลของเราหั้นแหละเนาะ เอ่อ แล้วเราก็ มีสำเนาบัตรประจำตัวใส่นำเนาะ ใส่นี่ อืม มีแต่เซ็นนายบ้านซื่อๆเนาะ ตัวใหม่นี่เนาะ มีแต่เซ็นนายบ้านและประทับตานายบ้านซื่อๆเนาะ อยู่หม้องนี้ แล้วก็ ของเราเนาะ สำเนาบัตรประจำตัวเนาะ ใส่นี่เนาะ ตัว copy นะ แล้วก็เซ็นเนาะ แล้วก็ไปยื่นเนาะ มันจะสะดวกสบายกว่าเนาะ ตัวนี้อ่าน่าจะประมาณ สองพัน เท่าใดเนาะ หาก็มีวังปีใดหนึ่งแล้วเนาะ ก็จื่อบ่ได้รายละเอียดปานใด <laughs> รู้แต่ว่ามันสะดวกสบายแล้วตอนนี้นะ ถ้าเราจะเฮ็ดพาสปอร์ตแบบนี้เนาะ เนาะ ของสาวลาวนี่ก็บ่มีบ่อนจะจ้ำแล้วกัน จะได้ไปเฮ็ดใหม่คือกันเนาะ น่าจะประมาณ สี่แสน กีบนี่แหละเนาะ ที่ว่าไปต่อหัวใหม่หรือว่า สี่แสน หรือว่า ห้าแสน กีบนี่แหละเนาะ โดย ก็มีส่ำนี้แหละเนาะ <laughs> ที่เราจะไปเที่ยวเนาะ ถ้าว่าหมู่เพื่อนทางฝั่งไทยเนาะ จะมาเที่ยวลาวก็ได้เฮ็ดพาสปอร์ตคือกันเนาะ โดย อืม เพื่อสิได้เที่ยวเนาะ เพราะว่าสาวลาวเองก็มีหมู่เนาะ มีหมู่อยู่ทางฝั่งไทยหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็มา มาเที่ยวเนาะ เพิ่นเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ เพิ่นมาเทื่อหนึ่งแล้ว บัดนี้เทื่อที่ อ่า บัดนี้ อ่า พ่อแม่เพิ่นก็อยากมาเที่ยวลาวคือกันเนาะ เพิ่นก็อยู่ทางภาคอีสานพู้นแหละเนาะ อยากมาเที่ยวประเทศลาวเนาะ บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ พาสปอร์ตไว้เนาะ อยู่ ทาง อ่า พาสปอร์ตของไทยเนาะ เพิ่นก็ได้มาเที่ยวลาวเนาะ มาเที่ยว อ่า ครั้งหนึ่งเนาะ เพิ่นว่าจะมาอีกอยู่เนาะ แต่พอดีเผอิญว่ามาเจอ อ่า โรควิบวับอิหยังนี้ก่อนเนาะ ต่อ อ่า เดี๋ยวนี้ก็ดีแล้วเนาะ เพิ่นน่าจะได้ข้ามมาอีกเนาะ พาสปอร์ตก็มีเนาะ ทั้ง อ่า พ่อทั้งแม่เพิ่นเนาะ และรถคือกันเนาะ เราจะเอารถข้ามมาก็ได้เนาะ เราต้องเฮ็ด อ่า หนังสือเอกสารต่างๆเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยหั้นแหละเนาะ เออ ก่อนจะข้ามมานี่ว่าต้องได้เฮ็ดแนวใดแด่เนาะ สามารถข้ามมาได้จักมื้อจักวันเนาะ เราก็เอารถข้ามมาได้เนาะ แต่ว่าข้ามมาหั้นนะเนาะ อ่า การขับรถมันก็สิแตกต่างกันเนาะ พวงมาลัย รถหั้นน่ะเนาะ ของไทยหั้นน่ะจะอยู่เบื้องขวาเนาะ แล้วขับเบื้องซ้ายเนาะ ขับเบื้องซ้ายมือเราเนาะ ขับรถเนาะ แม่นบ่ แต่ว่ามาลาวหั้นน่ะ พวงมาลัยอยู่เบื้องซ้าย แต่ว่าการขับไปแล้วแม่นอยู่เบื้องขวาเนาะ หั้นน่ะ <laughs> เออ ก็แนวนั้นแหละเนาะ ก็มาเว้าประสบการณ์ที่จะไปไทยเราต้องเฮ็ดแนวใดแด่เนาะ ต้องมีพาสปอร์ตเนาะ บ่ว่าเพิ่นจะไปทำงานหรือว่าไปหยังเพิ่นก็ต้องมีพาสปอร์ตเนาะ อันเรื่องไปเฮ็ดงานอยู่พู้นหั้นน่ะเนาะ เพิ่นก็ ก็เห็นเขาเจ้ามาประทับตาหลายอยู่เนาะ แบบว่าเฮ็ดไปหนึ่งเดือนเนาะ บ่ได้เฮ็ดวีซาเนาะ ไปแล้วฮอดวันที่กำหนดแล้วเราก็ต้องได้ข้ามมาด่านเนาะ มาด่านหรือว่าด่านข้ามมาที่แล้วจึงค่อยกลับเข้าไปใหม่หั้นนะเนาะ ประมาณนั้นแหละเนาะ โดยมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้แหละเนาะ ก็มาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ว่าจะไปไทยครั้งแรกเราต้องเฮ็ดแนวใดแน่เนาะ เราก็ต้องมีการเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ หรือว่าหนังสือผ่านแดนเนาะ หนังสือผ่านแดนเราสามารถไปได้หนองคายไปอุดรขอนแก่น มันจะอยู่ได้สามวันเนาะ สามวัน แต่ตัวนี้มันได้ยี่สิบแปดวันเนาะ พาสปอร์ตไปได้ทั่วโลกเลย ตัวนี้ไปได้ทั่วโลกเลยเนาะ ไปเวียดนามก็บ่ได้ใช้วีซ่าเนาะ คือเราไปไทย ลาวไปไทยก็บ่ได้ใช้ ใช้แต่พาสปอร์ตเนาะ ไปเวียดนามก็บ่ได้ใช้คือกันเนาะ แต่ว่าถ้าไปจีนเราต้องมีวีซ่าเนาะ ต้องขอวีซ่าเนาะ อืม โดยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะ เว้าให้ฟังเนาะ ว่าไปเฮ็ดก่อนจะไปไทยเฮ็ดแนวใดแด่เนาะ เรื่องอ่าความตื่นเต้นไปเที่ยวนี่ จั่งค่อยอ่ามามาเว้านำหลังเนาะว่าเป็นแนวใด <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ขอบใจทุกการรับชมเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังนำเด้อ ขอบใจหลายๆเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ ทางพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ ขอบคุณ Thank you so much for watching นะ บ๊ายบาย.